นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีที่นายอนุทินนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อขอโทษกรณีที่มีลูกพรรคได้กล่าวพาดพิงถึงว่าไปกราบขอโทษท่านตนเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อลูกพรรคพูดพาดพิงถึงท่านพรรคภูมิใจไทยได้มีแนวทางชัดเจนว่าการลงพื้นที่หาเสียงปราศัยห้ามไปแตะเรื่องของพรรคการเมืองอื่นหรือห้ามแตะในสิ่งที่ไม่ได้เป็นเจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทยทั้งนี้ถ้าไปพูดถึงพรรคอื่นตนก็ต้องไปขอโทษหัวหน้าพรรคอื่นหรือคนที่ถูกพาดพิงอีกตนเข่าด้านเลยนะเมื่อวานนี้ปกติรอยตะเข็บกางเกงกีบของผมจะแหลมเปียบแต่เมื่อวานตรงหัวเข่าของผมทู่เลยเมื่อสมาชิกพรรคก็คงไม่มีใครอยากเห็นหัวหน้าพรรคกางเกงไม่สวยอีกอย่างไรก็ตามหลังจากที่ตนได้เข้าไปขอโทษและเรียนชี้แจงแล้วพลเอกประยุทธ์ก็เข้าใจท่านเป็นผู้ใหญ่นายอนุทินยังได้ปฏิเสธการส่งสัญญาณการจับมือทางการเมืองกับนายทักษิณทั้งนี้การที่ตนให้สัมภาษณ์ไปนั้นเป็นเพียงการบอกความรู้สึกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีใครไปคิดร้ายกับนายทักษิณแต่ส่วนเรื่องของทางการเมืองต่างคนต่างเดินมีแนวทางของตนเองไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้น